อ้อ อ้อ
อีหยัง
ขอยืมเงินแหน่หวา
เห็นหน้ายืมแต่เงินเนาะมึงนี่
ว้าย ขอยืมแหน่ ข้อยสิคืนดอก
บ่มีดอก อันเก่าบ่ทันละจ่าย สิเอาใหม่อีกล่ะ
เฮ้ย ถ้าผู้บ่าวส่ำน้อยโทรมาคือโอนเร็วแท้บู
อันนั้นเขามีหำ ก็ลองมีหำดิ กูสิรีบโอนให้
เฮ้อ
ไปหว่านข้าวแล้วบ่
เอ้า ไปมาแล้วดู
เออ เดี๋ยวฉันสิลงไปเบิ่ง
โอ้ย บ่ต้องไป บ่ต้องไป เซา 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 เซา
เป็นหยัง
ฉันฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว ยาฆ่าหญ้ามันอันตรายแท้ๆ เด้ซุมื้อนี้
โอ้ เธอคือมาดีแท้ ฉันได้ผัวสามคนสี่คน ก็มีเธอนี่ล่ะฮักฉันที่สุดเลย
ฉันก็ได้เมียสามคนสี่คนก็ได้เธอเลยทุกข์กว่าหมู่ที่สุดเลย
ว้าย
ทุกข์กะทุกข์
ข้างเธอน่ะมีเขา ข้างเฮาก็มีผัวคือกันนั่นล่ะ ก็เข้าไปในบ้านแหม ไปเห็นอีปิ
เป็นหยังอีปีมันเป็นหยัง
มันมาแต่เมืองนอก
โอ้
หน้าเบิดอยู่เทิงฟ้าพุ้น เพิ่นคือสิว่าเพิ่นงามคักงามแน่ เพิ่นมาดมาด เห็นเอื้อยฮอดบ่เออเว้านำเอื้อยแหม
เออ
ปานเพิ่นงามคัก เดี๋ยวเบิ่งหน้าคือแบ้นี่ เบิ่งล่ะบ่ได้งามทอเคิงเอื้อยเลย มาเฮ็ดมาดใส่ว่าเพิ่นมาแต่เมืองนอก หือ พวกบ่เคยพ้อ เออ เธอ ฉันเข้าไปในตลาดน่ะ เขาเจ้าคือฮู้ว่าเฮาผิดกัน
ไม่ บ่ฮู้แนวใด
จักแล้ว เขาเจ้าละถามฉันว่าผิดกันเรื่องหยัง เธอเป็นคนไปเว้าบ่
เย้ บ่ได้เว้าจักเทื่อเนาะ
แล้วเขาเจ้าสิรู้ได้จังใดล่ะซะว่าเฮาผิดกัน
แต่มีแต่มึงเนี่ยเที่ยวโพดเที่ยวโพด โพดเช้าโพดเที่ยง ไผก็สิบ่ฮู้ ฮู้หมดบ้านตัวแนวน่ะ